ผมได้ตำแหน่ง default แล้ว ทีนี้ผมจะแย่งของที่มันขโมยไปคืนมา ถ้ามันขายแบล็กเมล์ของอิรักในตลาดเปิดแล้วก็ ทั้งหมดที่ทำจะสูญเปล่า ไม่ว่ามันจะหายไปหรือออกสู่สาธารณะก็ตาม ผมก็ไม่มีอะไรเหลือให้เดเมียน
โอ้เพื่อน เราเจอของที่เขาให้แล้ว
แกอยู่ไหน
ตรงนี้มีเว็บแคมอยู่ด้วย ต่อสายเข้ามา แล้วดูสิว่าฉันเจออะไร โอ้โห ดูสิน้อง เป็นตัวต้นแบบที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ฉันตกหลุมรักเขาให้แล้ว
ทีโบนเก็บมันได้แล้ว
ผมก็ทางออกไว้ มันอยู่ในนี้ ฟังดูไม่ค่อยดีแฮะ
ลืมของเล่นนั้นซะ เราต้องพาแกออกมาเดี๋ยวนี้
รู้แล้วนะ โอ้โถเอ้ย ขอโทษทีนะเจ้าหญิง มั่ว มันอยู่ไหน ไอ้หนูนี่มีพวก fixer ทำงานให้ ไม่ว่าเราจะไปแตะโดนอะไรเข้า มันทำให้เจ้าพวกนี้รู้ตัวแล้ว ไอ้เวรพวกนี้มันมากันไวมาก
แค่ก้มหัวต่ำๆไว้ ฉันจะพาแกออกมาเอง
ฉันเจอบางอย่างในคอมพิวเตอร์ของมัน นอกจากไอ้ตัวต้นแบบบ้าๆนั่น แล้วมันไปหามาได้จากที่ไหนกันน่ะ ให้ตายเถอะนี่ถ้าฉันมีสักสิบนาทีนะ
แกเจออะไรเหรอ
ฮะ
ในคอมพิวเตอร์มันน่ะ
ใช่ จุดอ่อนนะสิ ฉันเจอจุดอ่อนในนั้น มันพกข้อมูลติดตัวไปด้วย เหมือนอยู่ในกระเป๋าอะ มันเป็นการป้องกันข้อมูลเหรอมั้ง แต่ตัวมันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่มันคิดหรอก
หมายความว่าไง ถ้าเราหามันเจอก็ขโมยข้อมูลกลับมาได้เหรอ
และมันก็ไม่รู้ตัวด้วย คิดจะหาเรื่องกับเรมอนแคนนี่เหรอ ไอหมอนี่เขาไม่รู้ ว่ามันไม่เจียมตัวเอาซะเลย พามันไปห่างๆฉัน
ขับรถออกไปจากที่นี่เลย เร็วเข้า
ฉันจะโทรหาตอนแกหนีได้แล้ว อย่าโดนฆ่าตายซะก่อนล่ะ โอ้มีอีกเรื่องหนึ่ง ตอนฉันอยู่ในรังหนูนั่น ฉันสังเกตว่าอะไรอะไรใน ซี ที โอ เอส รวนไปหมดเลย ใช่ มันได้ access ไป และฉันเดาได้เลยว่า แกเป็นเป้าอันดับหนึ่งของมัน
ไอตัวเดือดจู ฉันปล่อยหมาล่าเนื้อแล้ว ฮ่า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  ฮ่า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 
Relax, we're here.
หืม ไว้พบกันเร็วๆนี้
nine one one, please state your emergency.
ฮ่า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 
Help!
คุยคุยคุย
Squad all units initiating C T O S scan for suspect.
เฮียแกเคยได้ยินที่ที่ชื่อว่าดอกคาร์เนชั่นไหม
ทุกๆคนในชิคาโกก็เคยได้ยินแกทั้งนั้นแหละ
แล้วมันทำไมล่ะวะ ยังไงก็เหอะ มันก็ดูเหมือนเป็นที่ที่ default ชอบไปสิงตัวอยู่
ได้มาเท่านี้เหรอ
โอ้ แล้วฉันก็เจอ ยู เอส บี ขนาดหกกิกที่มีแต่หนังโป๊เลสเบี้ยนเต็มไปหมดเลย อยากดูไหมล่ะ
<laughs> เก็บไว้ดูตอนชักว่าวเหรอมึงอะ